พิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมดอกไม้แห่งนี้ นับว่าเป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีของคุณสกุล อินทกุล ด้วยความรักและศรัทธาที่มีต่อบรรดาดอกไม้อันสวยงามครับ โดยภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ได้มีการจัดแสดงเรื่องราวต่างๆของศิลปะ วัฒนธรรม รวมไปถึงวิถีชีวิตของมนุษย์ที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้ทั้งในประเทศและต่างประเทศไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ
พี่สกุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณก้อง
โอ้โหสวัสดีในวันอากาศสดใสแบบนี้
สวัสดีครับ วันนี้อากาศดีมากเลยครับ
เอออากาศเย็นๆแล้วด้วย
ครับ
ครับ บ้านพี่พิพิธภัณฑ์นี่ก็สวยมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับคุณก้อง
ครับ ไม่ทราบว่าจุดเริ่มต้นในการทำพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ทราบว่าเป็นมายังไงครับ
จริงๆมันก็มีจุดเริ่มต้นมานานเหมือนกันนะครับ
นานมามา
เพราะว่ามันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ได้ได้เอ่อที่ได้ทำงานถวายสมเด็จพระนางเจ้าในหลายๆครั้งด้วยกัน
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานดอกไม้
ครับ
ในพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ได้สัมผัสกับพี่ๆฝ่ายใน
อืม
ซึ่งเป็นคนที่ทำดอกไม้ ซึ่งจะมาใช้ประกอบในงานดีไซน์
ครับ
ของดอกไม้ ซึ่งจะต้องเอาไปใช้ในงานเอ่อประกอบตกแต่งในงานเอ่อพระราชทานเลี้ยงรับรอง ก็เลยจะต้องไปศึกษาให้รู้ว่า เอ่อรูปแบบของงานดอกไม้ไทยทั้งหมด เนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีข้อจำกัดในการทำยังไงได้บ้าง จะสั่งเขาให้เขาทำให้เราเนี่ย ถึงขนาดไหนที่เขาจะทำได้ ถึงขนาดไหนที่เขาจะทำไม่ได้
ครับ อือฮึ
ก็ต้องไปศึกษา มันก็เลยเกิดเป็น องค์ความรู้ขึ้นมาใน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 อันนั้นเป็นเป็นเป็นอันหนึ่งแล้วก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำหนังสือ
ครับ
ดอกไม้ไทยขึ้นมา ก็ทำหนังสือดอกไม้ไทย
อ๋อ ครับ
สืบเนื่องมาจากงานที่ได้ทำในวัง
ฮะ
นะทำหนังสือดอกไม้ไทย ก็ทำดอกไม้แห่งชาติพอถึงตรงนั้นปุ๊บ พอทำหนังสือดอกไม้ไทยตอนนี้มันก็ต้องยิ่งหาข้อมูลเยอะขึ้นไปอีก ไปสืบค้นรูปภาพจากหอจดหมายเหตุแห่งชาติ แล้วก็ไปคุยกับครูบาอาจารย์ทั้งในกรุงเทพ อีสาน เอ่อที่ล้านนาทำให้เกิดมีองค์ความรู้มากขึ้นมา แล้วก็ก็ทำหนังสือออกมา
ครับ
ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะ จริงๆ เรื่องราวข้าวของที่เราสะสมไว้ที่เรามีความรู้เนี่ยมันน่ามันน่าจะสามารถนำถูกนำเสนอเป็นในรูปแบบของพิพิธภัณฑ์ได้
ครับ จากที่พี่สกุลบอกไว้ว่าการจัดดอกไม้ของไทยเนี่ยคือการถอดประกอบคือการประดิษฐ์นี่คือเรายกตัวอย่างให้คนที่เข้ามาได้เห็นไหมครับ
ครับ ครับอันนี้ ครับ ในส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะนิทรรศการเล็กๆเนี่ยนะครับ แต่คิดว่าโต๊ะนิทรรศการเล็กๆเนี่ยเป็น เอ่อ เป็นหัวใจของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลยก็ว่าได้ เพราะอันนี้เราเล่าเรื่องถึงวัฒนาการของงานดอกไม้ของประเทศไทย
ครับ อืม
นะครับ คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศเมืองร้อน ต้องเล่าเรื่องเรื่องนี้ให้คุณก้องฟังก่อน คือประเทศไทยเป็นเป็นประเทศในเมืองร้อน แล้วดอกไม้เมืองร้อนเนี่ย พอเราตัดปักแจกันเนี่ยวันเดียวก็จะเหี่ยว
อืม
วัฒนาการของงานดอกไม้ไทยก็เลยเกิดมาในรูปแบบที่ว่าเราก็นำดอกไม้เนี่ยมา มามามาแยก
อ้าวดึงออกงี้เลย
นะครับเออเราก็มาแยกอย่างนี้เลยครับเราก็ดึงออกมาคนเอ่องานวัฒนธรรมดอกไม้ไทยก็จะดึงออกมาเป็นส่วนประกอบต่างๆอย่างหนึ่งดอกนี่ก็จะแบ่งได้เป็นประมาณเจ็ดชิ้นนะครับก็อันนี้ก็จะเอามาคนไทยก็จะเอามามาเย็บนะครับมาเย็บโดยใช้ใช้ใช้เข็ม
ฮะ ครับ
ใช้เข็มใช้เข็มเย็บเป็น
อ๋อ เอามาถอดใหม่แล้วก็เย็บร้อยกันเข้าไปใหม่
ใช้เชือกด้ายเย็บ เย็บอ่าย้อยร้อยเข้าไปไหนกลายเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ เป็นงานประดิษฐ์นะครับก็มาเย็บมาปักปักด้วยเข็มหมุดแล้วก็เอามามัดนะครับมามัดอันนี้เป็นเขาเรียกคนไทยเรียกว่าดอกข่าเอาดอกข่าเนี่ยเอ่อมาทำเป็นเอ่อเป็นตุ้งเป็นติ้งของของเอ่อ
อืม ครับ
อุบะดอกไม้ไทยนะครับอันนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็อันนี้ที่เห็นบ่อยๆก็คือการร้อยนะครับ
ครับ ก็คือเอามาแยกชิ้นเอามาร้อยเอามาเย็บ
ครับ เอามา อ่าเอามา
ลงไปประกอบเป็นชิ้นส่วนใหม่ขึ้นมาอีก
ใช่เอามาเย็บปักถักร้อยนะครับ
ร้อย
นี่งานวัฒนธรรมดอกไม้ในอินเดียนี่งานรูปแบบของงานจัดดอกไม้เนี่ยจะมีอยู่สองลักษณะเด่นๆด้วยกัน
อืม
แบบแรกก็คือเป็นมาลัยนะครับเป็นเป็นมาลัย มาลัยของอินเดียเนี่ยจะต่างกับมาลัยของไทยเพราะว่ามาลัยของไทยเนี่ยใช้วิธีการร้อยด้วยเข็มลงไปร้อยลงไปบนเข็มแต่ส่วนของของอินเดียเนี่ยใช้วิธีผูกนี่เป็นตัวอย่าง นะครับ
อ๋อเขาผูก
เขาใช้วิธีผูก
ครับ
ผูกดอกไม้ด้วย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 ได้ด้วยวิธีที่ต่างจากของคนไทย
อ่า
ครับอันนี้ก็เราข้ามมาเป็นเกาะบนญี่ปุ่นแต่นี่เป็นเกาะแห่งเทพเจ้า ในประเทศอินโดนีเซียมีชื่อว่าบาหลี
อ๋อ
แล้วก็ถ้าได้ไปเที่ยวที่บาหลีเนี่ยก็จะเห็นว่ามีกระทงเล็กๆทำจากเอ่อทำจากใบมะพร้าวอ่อนที่เอ่อชาวบาหลีเรียกว่าชนัง
อ่าอ่า ครับ
นะครับอันนั้นเนี่ยถ้าเห็นอยู่ที่พื้นนั่นคือ บูชาภูตผีปีศาจแล้วก็แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่วางไว้บนบนเอ่อบนเอ่อคล้ายๆกับทำเป็นเทวาลัยเล็กๆในบ้านในโรงแรมก็จะมีเป็นเทวาลัยเล็กๆก็เอาไปวางไว้ข้างบนแล้วก็สำหรับบูชาเทพเจ้าเพื่อทำให้เทพเจ้าพึงพอใจ
ครับ ครับ
ส่วนให้ภูตผีเนี่ยทำเพื่อให้แพ็กซิฟายเพื่อทำให้ภูตผีปีศาจเนี่ยมีของกินแล้วก็จะได้สงบ
อ๋อ
ก็ทำให้อำนาจทั้งสองเนี่ยสมดุลกันอยู่ได้
ครับ อย่างตัวพี่สกุลเองนะครับได้เดินทางไปทั่วโลกได้เห็นว่าทำดอกไม้จากมุมอื่นๆทั่วโลกครับคิดว่าดอกไม้ของเราวิธีการประดิษฐ์ดอกไม้ของเราเนี่ยเรามีความละเมียดละไมไหมครับสู้ละนาอารยะได้ไหมครับพี่
ครับ ครับ ไม่ต้องคิดเลยก็ตอบได้ทันทีว่ามันมีความโดดเด่นมากแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกแล้วก็จริงๆแล้วคนไทยเนี่ย ควรจะมีความภาคภูมิใจ ในความเป็นไทยนะครับ
ครับ
เพราะว่าแม้แต่งานวัฒนธรรมดอกไม้เราก็มีงานวัฒนธรรมดอกไม้ซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างที่ไม่มีประเทศใดเสมอเหมือนนะเราก็อยากจะเห็นพิพิธภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นที่ที่เยาวชนของชาติได้ใช้ประโยชน์ได้นำมาใช้ประโยชน์ แล้วก็คือถ้าคือเยาวชนนี่ไม่ได้มาอย่างเดียวพ่อแม่ก็มาด้วย
อือฮึ
คือนอกจากเยาวชนแล้วก็มันก็จะจะมีผลในวงกว้างออกไปอีกแล้วก็ก็ก็ใช้เป็นที่ที่ที่ให้เด็กๆได้มาสัมผัส
อือฮึ
ได้มาเรียนรู้สืบต่องานวัฒนธรรมดอกไม้ไทยให้
อืม
ให้ดำรงอยู่แล้วก็มีวัฒนาการพัฒนาการสืบไป
ครับ
ครับ